นะ ว่าไม่ยะชู อันซิกริรเราะห์มาน นุกอยยิตละฮูชัยฏอนัน ฟะฮุวะละฮูกอรีน วะอินนะฮุมลายซุดดูนะฮุมอานิสซะบีลวะยะฮซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูน และ ผู้ใดก็ตามแต่ <coughs> ใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ย หันห่างหรือผินออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์ ตรงนี้หมายถึงศาสนาของอัลลอฮ์ ใช้ชีวิตหันห่างออกจากศาสนาของอัลลอฮ์ชีวิตที่ไม่เอาอิสลามแต่งกายไม่เอาอิสลามพูดจาไม่เอาอิสลาม กินบริโภคไม่เอาอิสลามถ้าใช้ชีวิตหันห่างออกจากอิสลามเมื่อไหร่ปั๊บ นุกอยยิตละฮูชัยฏอนันอัลลอฮ์บอกว่าเราจะกำหนดให้ชัยฏอนเนี่ยมาเป็นคู่ชีวิตของเขาฟะฮุวะละฮูกอรีน <coughs> ชัยฏอนนี่ก็จะเป็นคู่ชีวิตของเขาไปตลอดติดตามเขาไปทุกที่ ถ้าไม่เอาอิสลามเมื่อไหร่ ชัยฏอน เข้าหาเขาทันทีที่จะเป็นคู่ชีวิตกับเขา แล้วอะไรเกิดขึ้น วะอินนะฮุมลายซุดดูนะฮุมอานิสซะบีล และชัยฏอนเหล่านั้นก็จะพยายามยับยั้งป้องกัน นั่งขวาง นะครับห้ามปรามพวกเขาไม่ให้ทำในสิ่งที่เป็นความดี ยับยั้งเขาคอยปกป้องเขาให้ออกจากหนทางของอัลลอฮ์ออกจากศาสนาของอัลลอฮ์ วะยะฮซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูนโดยที่เขาเกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาได้ทำอยู่เนี่ยสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่นึกว่าอยู่ในทางนำ มันเป็นสิ่งที่ดีเอ๊ะสังคมเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ พี่น้องระวังคำคำนี้เอาไว้นะ เวลาทำอะไรไม่ดีปั๊บเนี่ย ถ้าเกิดไม่เอาอิสลามนะ มันจะมีเสียงกระซิบกระซาบหรือมันจะมีกำลังใจอะไรสักอย่างหนึ่งผุดขึ้นมากลางหัวใจเลยเอ้ย ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น ก็ยังนึกว่าตัวเองก็ยังอยู่ในทางที่ไม่หลงผิดยังอยู่ในทางที่เข้าท่าเว้ย อ้าว พี่น้อง ขับรถไปนะ ลูกชายก็นั่งไปด้วยครอบครัวก็นั่งไปด้วย ตำรวจเรียก ตำรวจขอดูใบขับขี่เผอิญเราผ่าไฟแดง ลูกก็รู้เมียก็รู้ว่าเราผ่าไฟแดงตำรวจเรียกข้างหน้า คุณฝ่าไฟแดงมานะครับขอดูใบขับขี่ด้วยครับเอาใบขับขี่ให้ดู เสร็จแล้ว เราเนี่ยขับรถ เราเป็นพ่อบ้านเนี่ยยื่นเงินให้ตำรวจ300 บาท200 บาทยื่นเงินให้ตำรวจ พอยื่นเงินตำรวจปั๊บตำรวจก็รับแบบรับเสร็จก็คืนใบอะไรนะใบขับขี่ให้ทีหลังระวังหน่อยนะครับอย่ามันประมาทนะตำรวจก็ทำแบบนั้นแหละแต่ว่ารับตังค์ไปแล้ว พอตำรวจรับตังค์ไปเสร็จปั๊บ ลูกก็หันมามองพ่อ ภรรยาก็ อยู่ในรถด้วยรู้ว่าสามีเนี่ยให้สตังค์แก่ตำรวจเป็นสินบน เป็นเงินที่ผิดทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง ก็เลยเราก็บอกกับลูกว่าลูก ประหยัดเวลาน่ะ ใครๆในสังคมเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ ถ้าจะปล่อยให้ไปเสียค่าปงค่าปรับที่โรงพักก็เสียเวลาอย่างนั้นอย่างนี้เสียตังค์มากกว่าอีกอันนี้เสียน้อยกว่าแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นโอ้เห็นไหม ใจนี่ยังคิดนะโอ้ยแม้ว่ายังทำผิดเนี่ยนะใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น อ้าว บางทีไปซื้อของ นะไปซื้อของไปคนเดียวนี่แหละ นะครับซื้อของทั้งหมด แม่ค้าเนี่ยต้องทอน เท่าไหร่เลย25 บาท เราซื้อของไป75แม่ค้าเนี่ยจะต้องทอน25นะครับ ลูกก็รู้ นะครับว่าเราซื้อของไปเนี่ยเท่าไหร่นะ75จะต้องทอน25เผอิญแม่ค้าเนี่ยในขณะที่เขากำลังวุ่นวายอยู่เนี่ยไอ้แบงค์20นะครับดันไม่หยิบไปหยิบเอาแบงค์50มันคล้ายๆกันนะเอาแบงค์50มาแล้วก็เหรียญ5มาอันนึกว่า25 บาทแต่มันเป็น55 บาททอนเงินเกินมานะ เห็นไหมทอนเงินเกินมา30 บาท พอรับปั๊บ ลูกก็รู้ว่าโอ้พ่อเนี่ยทำไมไปรับมา55 บาทล่ะเขาต้องทอน25 บาทเท่านั้นหันไปบอกกับลูกว่าลูกมันเป็นความผิดของเขาเองไม่ใช่ความผิดของเรามันเป็นโอกาสของเราแล้วนะลูกใครๆเขาก็ช่วงชิงกันใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น เนี่ยเห็นไหม พอไม่เอาอิสลามปั๊บ พอหันห่างออกจากอิสลามปั๊บ เราก็จะพูดให้กำลังใจตัวเองว่าใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นยังคิดว่าวะยะซะบูนะอันนะฮุมมุฮตะดูนยังคิดว่าเขาเนี่ยยังอยู่ในทางนำคิดว่าที่ทำอยู่น่ะดีแล้วที่ทำอยู่เนี่ยดีแล้ว วัลอายาซุบิลลาห์ สังคมของเรากำลังเป็นแบบนี้นะ ทันทีที่หันห่างออกจากศาสนาเรื่องใดก็ตามแต่ไม่เอาอิสลามไปปฏิบัติปั๊บคุณต้องเอาของชัยฏอนมาปฏิบัติในทันที การค้าไม่เอาอิสลามมาปฏิบัติปั๊บคุณเอาของชัยฏอนมาปฏิบัติในทันที ใช่ไหมการปฏิบัติตัวในสังคมทุกอย่างเลยพี่น้องทุกอย่าง ถ้าไม่เอาอิสลามมาปฏิบัติคุณเอาทางของชัยฏอนมาปฏิบัติในทันทีแล้วอัลลอฮ์บอกว่านุกอยยิดละฮูชัยฏอนัน อัลลอฮ์บอกว่าเราจะกำหนดชัยฏอนให้เป็นคู่ชีวิตของเขาในเมื่อไม่เอาอิสลามใช่ไหมเอาชัยฏอนไป ในเมื่อไม่เอาดีใช่ไหมเอาชั่วไป มันเป็นแบบนี้ไปโดยปริยาย คุณอย่ามาพูดนะว่าคุณไม่เอาหนทางชัยฏอนแล้วก็อิสลามพักไว้ก่อนคุณจะปฏิบัติของคุณคุณไม่เอาอิสลามเนี่ยคุณปฏิบัติตามหนทางของชัยฏอนโดยปริยายไปแล้ว เห็นไหม งานแต่งงานในปัจจุบันเนี่ยอึดอัดใจมากบางที ได้รับเชิญไปคุตบะห์นิกะห์ในงานต่างๆเนี่ยพี่น้องที่อึดอัดใจมาก ฟุ่มเฟือย สุรุ่ยสุร่าย จัดซุ้มดอกไม้ซุ้มหนึ่งเป็นหมื่นๆเอาไว้ถ่ายรูปกัน บางทีมีอะไรนะ แกะสลักเป็นตัวหงส์แกะสลักเป็นอะไรนะไอ้เป็นน้ำแข็งแล้วก็ตั้งไว้กลางงานมีคนมาถ่ายรูปอะไรต่ออะไร หรูหราฟู่ฟ้า ถามว่าเอาแบบอิสลามมาปฏิบัติใช่หรือไม่แบบนั้น ผู้หญิงผู้ชายปะปนกันเต็มงานไปหมดเปิดเพลงในงานด้วย เนี่ยเอาแบบอิสลามมาปฏิบัติหรือเอาแบบไหนมาปฏิบัติพี่น้อง เริ่มต้นที่จะครองคู่ฉันสามีภรรยาเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิต แบบคู่ครองที่มีอิสลามเนี่ยเริ่มต้นที่จะแต่งงานกันเนี่ยก็ทำในสิ่งที่อัลลอฮ์โกรธกริ้วอย่างมากแล้ว สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยปะปนมีเสียงเพลง นะครับแล้วก็โอ้อวดกันอย่างมากมายทั้งงานเนี่ยผู้หญิงแต่งตัวสวยเอาไปอวดกันหมดเลย ที่ผมแซวให้บางงานเนี่ยไปในงานแล้วเนี่ยหาเจ้าสาวไม่เจอ แต่งตัวสวยเหมือนเจ้าสาวหมดเลยทั้งงาน วัลอียาซุบิลลาห์ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสภาพเช่นนี้ด้วยเถิดเห็นไหมพอเราไม่เอาอิสลามปั๊บเนี่ยเอาของตะวันตก เอาของยุโรป เอาของพวกยิวเนี่ยมาปฏิบัติเนี่ยทันที เห็นไหม เจ้าสาวแต่งตัวยังไง แล้วก็เดินคู่กับเจ้าบ่าวถ่ายรูปกับคนนั้นถ่ายรูปกับคนนี้ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เหมาะสมมันเป็นแนวทาง เป็น <coughs> วิถีปฏิบัติของพวกตะวันตกอย่างเห็นได้ชัด แบบอิสลามไม่ใช่แบบนี้ ก็จึงอยากจะให้พี่น้องนี่นะ พยายามอย่างยิ่งชีวิตของเราเนี่ย มาอยู่ในดุนยามาเพื่อที่จะเอาอิสลามมาปฏิบัติกับชีวิตหน้าที่ประการเดียวหลักๆต้องสืบสวนดูต้องสอบสวนดูนะครับว่า ในทุกๆภารกิจที่เราทำ มีอิสลาม กี่เปอร์เซ็นต์ เราเป็นพนักงานสมมติทำงานที่ อะไรล่ะกรมไฟฟ้าหรือองค์การโทรศัพท์หรือทำงานที่บริษัทหรือทำงานที่ไหนก็ตามแต่ โกงเวลางานบ้างหรือเปล่า เข้างานออกงานเนี่ยซื่อตรง มีอามานะห์มีความซื่อสัตย์ทำงานครบเวลาเขาหรือเปล่า ค้าขาย มีอิสลามสักกี่เปอร์เซ็นต์ ชั่งตวงครบหรือเปล่าต้องย้ำกันตรงนี้แหละพี่น้อง เพราะว่าส่วนใหญ่และสังคมของเราก็เกือกกลัวอยู่กับความผิดดีอย่างมากมาย เวลาหยิบ ของใส่ถุงให้แก่เขานะเอาของไม่ดีนะปนเข้าไปบ้างหรือเปล่า ถ้ามันมีสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักของอิสลามไม่ถูกต้องตามบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือเราได้ปฏิบัติตามหนทางของชัยฏอนโดยอัตโนมัติแล้ว พอปฏิบัติตามหนทางของชัยฏอนแล้วนี่นะพี่น้อง ชัยฏอนจะเป็นคู่ชีวิตเราแล้วมันก็จะมาแย่ที่จิตใจของเราเฮ้ยใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น กิโลซื้อมาก็บิดให้มันแน่นหน่อยมันจะได้ไม่ครบกิโลใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้น ช่างของเวลาตั้งผลไม้ขายหน้าร้านไอ้ลูกสวยๆตั้งไว้ข้างหน้าเวลาหยิบให้เขาหยิบลูกไม่ดีด้วยแล้วก็มาอ้างกับตัวเองว่าเฮ้ยไม่ได้ผิดอะไรนักหนาหรอกใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นไอ้แบบนี้นี่แหละ ชัยฏอนมันสร้างความรู้สึกให้เกิดขึ้นในหัวใจของเราว่าก็ยังดีอ่ะทำดีแล้วถูกแล้วไม่ผิดอะไรหรอกสังคมก็ทำกันอย่างนั้นแหละ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยหลงไปวันละเล็กละน้อยหลงไปวันละเล็กละน้อยและในที่สุดพอถึงบั้นปลายปั๊บไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงอย่างกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเห็นไหม โกงเขาตาช่างนี่โกงมาตลอดเลย ขายของมา30 ปี พอมาฝังศาสนาปั๊บไอ้คนที่ไปยักยอกไปโกงเข้ามาเนี่ยต้องเอาของไปคืนเขานะ ก็ตาช่างโกงอยู่ทุกวันคนมาซื้อของที่ร้าน 300-400 คนแล้วขายมาแล้ว30 ปีแล้วจะไปขอมาอัพกันไหวขนาดไหนล่ะ มันมาตันมันมีปัญหาในบั้นปลายของชีวิต ดังนั้นตรวจสอบดูให้ดีนะพี่น้องชีวิตของเรา ถ้าไม่เอาอิสลาม เอาของชัยฏอนมาปฏิบัติในทันทีแล้วอัลลอฮ์ก็จะลงโทษให้ชัยฏอนเนี่ยมาเป็นคู่ชีวิตของเราและเราก็จะหลงผิดไปโดยตลอด นึกหูตาสว่างแล้วอะไรที่ไม่ใช่อิสลามเลิกทำซะ แล้วการดำเนินชีวิตของเราในโลกดุนยานี้จะอยู่ได้ด้วยความปลอดภัยด้วยการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในรายการคิดอย่างผู้ศรัทธา
สิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการส่งต่อความมั่งคั่งทางธุรกิจ คือการส่งต่อโอกาสทางความดี เพียงเปิดบัญชีเงินฝากรักษาทรัพย์กับกองทุนธนาคารอิสลามธกส.วันนี้ ฝากครบทุกๆ 2,000 บาท มีสิทธิ์รับรางวัลเพื่อทำฮัจญ์หรืออุมเราะห์ฟรี มอบรางวัลครั้งแรกเดือนพฤษภาคม 2556 รวมมูลค่ารางวัลกว่า 5 ล้านบาท ร่วมประกาศรายชื่อผู้ได้รับทุนฮัจญ์หรืออุมเราะห์ ทางสถานีความดี White Channel และธนาคารสาขาที่ท่านเปิดบัญชี เพราะเราเชื่อเสมอว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมการให้ที่ใหญ่ยิ่ง ทุกโอกาสเป็นจริงได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองทุนธนาคารอิสลามธกส.ทั่วประเทศ โทร 025550555
ดูดี smart มาดแมน นั่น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 เท่ไปไหนเนี่ย แค่มีกระเป๋าดูดี แถมฟรี เมื่อสมัครสมาชิกใหม่ หรือต่ออายุสมาชิกตั้งแต่ 600 บาทขึ้นไป รับไปเลยกระเป๋าสุดเท่สำหรับสมาชิกไว้เท่านั้น โทร 0850590260
คนเราอายุยืนหน่อยเราก็จะมี10 ปีกันแค่ราวๆ7 ครั้ง10 ปีแรกหมดไปกับความไร้เดียงสา10 ปีต่อมาหมดไปกับการศึกษาเล่าเรียน10 ปีที่3หมดไปกับการทำงานและการใช้ชีวิต10 ปีที่4หมดไปกับการสร้างฐานะสร้างครอบครัว10 ปีที่5หมดไปกับลูกหลานรักษาสิ่งที่หามา เข้าสู่10 ปีที่6หมดไปกับการดูแลรักษาสุขภาพกายใจให้แข็งแรง10 ปีที่7หมดไปกับการปล่อยวางทุกสิ่งรอคอยการกลับบ้าน คุณผู้ชมล่ะครับใช้10 ปีกันไปกี่ครั้งแล้วแต่ละครั้งส่วนใหญ่มักใช้จ่ายชีวิตไปกับอะไร จ่ายไปกับการเดินทางสู่พระเจ้าหรือท่องเที่ยวหาความสุขหมดไปกับการกินดื่มหรือดื่มกินศึกษาเพื่อเพิ่มศรัทธาหรือเพื่อได้การยอมรับจ่ายไปกับการบำรุงหรือหมดไปกับการรักษาจ่ายเพื่อช่วยสังคมหรือเพื่อเข้าสังคม ใช้จ่ายเพื่อความผ่อนคลายที่ฮาลาลหรือเลือกที่จะสนุกโดยไม่สนเรื่องฮารอมพี่น้องที่รักทุกท่านครับไม่มีใครรู้ว่าเราจะมี10 ปี3 ครั้ง7 ครั้งหรือแค่ครึ่งครั้งก็ได้กลับบ้านแล้วเรามาสำรวจการใช้จ่ายของเรากันเถอะครับว่าชีวิตที่เราจ่ายออกไปนั้นเพื่อได้กลับสวรรค์บ้านจริงๆของพวกเราหรือเรากำลังหลงกับสิ่งริมทางจนหาทางกลับบ้านไม่เจอด้วยความปรารถนาดีจากพี่น้องของท่านสถานีความดี